ลวกกับ มีมะนาว ไปหน่อยนะคะ จะลวกแค่สามจะไปสวัสดีค่ะวันนี้ก็มาพบกับช่องของกินถิ่นอีสานนะคะวันนี้นำเสนอ นี่เลยค่ะ ลูกชิ้นปลาลวกนะคะกับน้ำจิ้มรสเด็ดของเรา มาดูว่าน้ำจิ้มของเรามีส่วนผสมอะไรบ้างนะคะ กระเทียมมะนาว มีพริกแดงและพริกเขียวแต่ว่าวันนี้เราจะเน้นไปที่พริกเขียวของเรานะคะ มาดูเครื่องปรุงว่ามีอะไรบ้างนะคะ วันนี้เราจะใช้น้ำเชื่อม นะคะ น้ำปลา น้ำกระเทียมดองนะคะ ก็จะมี ผักชีด้วยนะคะนี่ กินคู่กับผักชีหอมๆของเรา วันนี้เราจะไม่โขลกเอานะคะวันนี้เราจะใช้ ที่ปั่นเอานะคะ เดี๋ยวเราไปเริ่มทำกันเลยนะคะ ค่ะก็มาถึงขั้นตอนการปั่นพริกของเรานะคะ นี่เราจะใช้เครื่องปั่นแบบมินิของเรานะคะ ใส่พริกลงไปเลย ใส่กระเทียม นี่นะคะใครชอบตามชอบนะคะใครชอบเผ็ดมากเผ็ดน้อยก็ลดปริมาณลงได้กระเทียมก็เหมือนกันนะคะ ปิดไป นี่นะคะ ตามชอบนะคะใครชอบแบบหยาบก็พอได้แล้วแต่ว่าเดี๋ยวเพิ่มอีกนิดนึงนะคะ นี่โอ้โห น่ากินมากเลยค่ะ เราก็มาเริ่มทำน้ำจิ้มกันนะคะ อันนี้ พริกกับกระเทียมนะคะที่เราปั่นจากโถปั่นเล็กๆของเรานะคะใส่ลงไป ใส่ลงไปให้หมดเลยนะคะ จากนั้นเราก็ใส่น้ำกระเทียมดองของเราลงไป น้ำเชื่อมนะคะ ตามชอบเลยนะคะ น้ำปลา เดี๋ยวคนส่วนผสมก่อนนะคะ น้ำเปล่านะคะเราใส่น้ำเปล่าลงไปนิดหน่อยนะคะ จากนั้นก็คน น้ำจิ้มรสเด็ดของเราจะได้ไม่ข้นไปนะคะ จากนั้นก็ใส่มะนาวนะคะ ตามชอบเลยนะคะใครชอบเปรี้ยวก็ใส่เยอะหน่อย จากนั้นก็คนส่วนผสมให้เข้ากันนะคะ จากนั้นก็ชิมรสชาติดูนะคะ อือหือ อร่อยค่ะ อร่อยมาก อร่อยมากๆ น้ำของเราเดือดแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะเอาลูกชิ้นปลาของเราลงไปลวกเลย ได้แล้วนะคะ ลูกชิ้นปลาลวกของเรา เราจะลวกแค่ สามถึงห้า นาทีก็พอนะคะ เดี๋ยวเราจะไปกินกับน้ำจิ้มรสเด็ดของเรา พร้อมเสิร์ฟแล้วนะคะ ลูกชิ้นปลาลวกกับน้ำจิ้มรสเด็ดของเรา โอ้โห รสแซ่บจี๊ดจ๊าดนะคะ ได้กลิ่นกระเทียมมะนาว แซ่บมากเลยค่ะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของเรา สำหรับวันนี้ขอตัวไปกินลูกชิ้นปลาลวกกับน้ำจิ้มรสเด็ดของเรากันนะคะ